สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับ ผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับ รายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้น แต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา โดยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อนครับ โดยทางรายการนะครับมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ นายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุล แพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับ คุณผู้ฟังครับ เปลือกตาบวมนะครับ เกิดจากการสะสมของของเหลวบริเวณเนื้อเยื่อรอบดวงตานะครับ ซึ่งทำให้เกิดอาการบวม เจ็บและคัน เปลือกตาบวมนะครับ เป็นอาการที่พบได้บ่อย และเกิดได้จากหลายสาเหตุ ไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ เปลือกตาอักเสบ การติดเชื้อบริเวณดวงตา หรือแม้กระทั่งโรคผิวหนังบริเวณรอบดวงตาครับ คุณผู้ฟังครับ หัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับ ก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับวิธีดูแลตนเองจากเปลือกตาบวมกันครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับ ให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
แต่ก่อนแต่ไรไปแอวต่างใดกันเฮาก็ไปต้วยกันตึงวันแสนมวนใจ พอพบหัวจากสาวชาวกรุงบ่เต้าใด อายก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา แค่เพียงบ่เมินเจือกำเปิ้นแล้วกะหูจักเพียงหน้าตาหูใจเปิ้นหรือเปล่า ถึงวันเปิ้นมีปอใจมาคอยเฝ้าเป็นใจอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ เคยกินผักกาดจอบอกเคยกินพิซซ่าหากว่าลงต้องจะอยากจะได้ เปิ้นบ่ใจคนเมืองบ่เมินหากเปิ้นลาไกลอายจะอู้จะได้บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงช่วงให้ยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายหาก อายโดนหลอก เปิ้นกึดกับอายจะใดก็บ่บอกเป็นจะอีแล้วอายจะไว้ใจได้กา ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา หน้าสวยๆจะไว้ใจได้กา แก้มขาวๆจะไว้ใจได้กา ตาหวานๆจะไว้ใจได้กา ใส่เอวลอยจะไว้ใจได้กา นุ่งสั้นๆจะไว้ใจได้กา อยู่เมืองไกลจะไว้ใจได้กา บ่ใจข้าเจ้าจะไว้ใจได้กา
คุณผู้ฟังครับเปลือกตาบวมนะครับสามารถเกิดได้ทั้งบริเวณเปลือกตาบนและเปลือกตาล่างนะครับอาการโดยส่วนมากนะครับมักไม่รุนแรงและดีขึ้นได้เองภายในระยะเวลาสั้นๆแต่บางครั้งนะครับอาการบวมที่เปลือกตาอาจรุนแรงและไม่หายไปนะครับจึงควรสังเกตอาการและรับการรักษาอย่างเหมาะสมและทันท่วงทีนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับดวงตาได้คุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับ เปลือกตาบวมนะครับ มักเกิดจากโรคและอาการต่างๆ โดยโรคหรือภาวะที่มักพบเปลือกตาบวมบ่อยๆนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง นะครับ ตาแดง ตาแดงนะครับ เป็นอาการที่เยื่อบุตาขาวเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ เกิดจากการขยายตัวของเส้นเลือดใต้เยื่อบุตา จึงทำให้มีอาการตาแดงนะครับ และอาจเกิดอาการเคืองตา ตาบวม น้ำตาไหล และอาจมีขี้ตาร่วมด้วย ตาแดงนะครับ เกิดจาก สาม สาเหตุหลักได้แก่ ตาแดงจากการติดเชื้อไวรัสนะครับ มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสอะดีโนไวรัส เป็นชนิดที่ติดต่อได้ง่ายนะครับ ผ่านการสัมผัสโดยตรง หรือการสัมผัสถูกข้าวของเครื่องใช้ที่ปนเปื้อนเชื้อนะครับ อาจแพร่ระบาดในวงกว้างในสถานที่ที่มีคนจำนวนมากอยู่ร่วมกันนะครับ เช่น โรงเรียน หลังจากได้รับเชื้อแล้วนะครับ จะเกิดอาการภายใน หนึ่งถึงสอง วันครับ ตาแดงจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ เป็นประเภทที่ติดต่อไปยังผู้อื่นได้เช่นเดียวกับตาแดงจากการติดเชื้อไวรัสนะครับ ส่วนมากมักพบในเด็กนะครับ ผู้ที่เป็นนะครับ มักมีอาการเคืองตา เจ็บตา มีขี้ตามาก และเหนียวข้นนะครับ และตาแดงจากภูมิแพ้นะครับ หรือภูมิแพ้ขึ้นตา เกิดจากการได้รับสารก่อภูมิแพ้นะครับ เช่น ละอองเกสรพืช ฝุ่น เชื้อรา เครื่องสำอาง และยาบางชนิดนะครับ ทำให้เกิดอาการตาแดง เคืองตา น้ำตาไหล และตาบวมนะครับ โดยอาการนะครับ อาจเกิดขึ้นตามฤดูกาล หรือเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งปีนะครับ ขึ้นอยู่กับปฏิกิริยาของแต่ละคนที่มีต่อสารก่อภูมิแพ้ครับ โรคและอาการที่ทำให้เปลือกตาบวมต่อมานะครับ ก็คือตากุ้งยิงนะครับ ตากุ้งยิงนะครับ เป็นการอักเสบติดเชื้อบริเวณโคนขนตานะครับ หรือใต้เปลือกตา ผู้ที่เป็นตากุ้งยิงนะครับ จะมีตุ่มนูนแดง รู้สึกเจ็บปวด คัน เปลือกตาบวมแดงนะครับ และอาจมีหนองอยู่ด้านใน โดยสาเหตุหลักของตากุ้งยิงนะครับ ก็คือการติดเชื้อแบคทีเรียของต่อมไขมันบริเวณดวงตานั่นเองครับ ซึ่งอาการมักดีขึ้นภายใน หนึ่ง สัปดาห์ หากได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมนะครับ ต่อมาเลยนะครับ ก็คือการติดเชื้อที่ผิวหนังนะครับ ในบางกรณีนะครับ เปลือกตาบวมอาจไม่ได้เกิดจากการอักเสบ หรือการติดเชื้อที่ดวงตานะครับ แต่อาจเกิดจากโรคผิวหนังนะครับ อย่างเซลล์เนื้อเยื่ออักเสบ แผลผุพอง และโรคไฟลามทุ่งนะครับ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย โดยเชื้อแบคทีเรียเหล่านี้นะครับ สามารถแพร่กระจายไปยังเปลือกตา และบริเวณอื่นๆของใบหน้าได้นะครับ จึงอาจมีอาการบวมแดง คัน และเจ็บตาครับ หากมีบาดแผลจากการบาดเจ็บนะครับ และการถูกแมลงกัด หรือมีโรคผิวหนังอื่นๆใกล้กับดวงตานะครับ เช่น โรคผิวหนังอักเสบ โรคอีสุกอีใส และโรคงูสวัดนะครับ อาจเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่ผิวหนังบริเวณดวงตาได้ง่าย เนื่องจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ จะเข้าสู่ร่างกายผ่านบาดแผลเหล่านั้นเองนะครับ เนื่องจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ จะเข้าสู่ร่างกายผ่านบาดแผลเหล่านั้นครับ นอกจากนี้นะครับ เปลือกตาบวมอาจเกิดจากสาเหตุอื่นนะครับ เช่น การร้องไห้ ผิวไหม้แดด การได้รับบาดเจ็บ อาการบวมน้ำ จากการรับประทานยาบางชนิดนะครับ และโรคประจำตัวอย่างหัวใจล้มเหลว ภาวะครรภ์เป็นพิษ และมะเร็งตานะครับ แต่พบได้น้อยมากครับ คุณผู้ฟังครับ คงพอจะรู้แล้วนะครับว่าเปลือกตาบวมเกิดจากอะไรบ้างแล้ว ดังนั้นนะครับจะมีวิธีดูแลรักษาอย่างไร คุณผู้ฟังครับ ช่วงนี้ไปฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากคุณผู้ฟังกันก่อนนะครับ กับช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
ดูตาแดงๆใครแกล้งมือหรือบอกน้อง
ไม่ต้องมาจ้องไปทำอะไรก็ไป
บอกหน่อยเถอะพี่น้องนี้อดห่วงไม่ไหว
ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรอย่ามาเศร้าเสีย
อาการมันฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำตาไม่มี
อกหักแน่ๆจีบยังไม่ติดละสิ
ทำเป็นรู้ด
ก็น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง
ี อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่น้องเห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาเลย
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยากอยู่ลำพังใจตั้งจะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ่ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอไปสองร้อย ตาแดงๆไปโดนสาวได้แกล้งมา
ตาดำๆไม่ต้องมาทำพูดจา
ตาบวมๆอีกเดียวก็น้ำท่วมตา
ตาใสๆไปไหนก็ไปไม่ต้องมา
อาการมันฟ้องขอน้องเป็นที่ปรึกษา
อย่าห่วงเลยนะเห็นไหมน้ำตาไม่มี
อกหักแน่ๆจีบยังไม่ติดละสิ
ทำเป็นรู้ด
ก็น้องของพี่ไม่รู้ได้ไง
ี อยากอยู่เงียบๆนะพี่ขอร้อง
ดูสิไล่น้องเห็นเป็นคนอื่นไกล
อยากอยู่คนเดียวสักพักได้ไหม
จะแอบร้องไห้เสียน้ำตาก็บอกมาเลย
จะห่วงจะแซวพอแล้วไม่อยากจะฟัง
อยากอยู่ลำพังจ่ายตังค์จะไม่วุ่นเลย
ห่วงพี่จริงๆพี่ซึ้งใจแล้วอกเอ๋ย
จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอใจสองร้อย จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอใจสองร้อย จะไม่วุ่นเลยจะไม่วุ่นเลยเธอใจสองร้อย
คุณผู้ฟังครับโดยทั่วไปแล้วนะครับเปลือกตาบวมมักมีอาการไม่รุนแรงและอาจดีขึ้นได้ด้วยการดูแลตนเองซึ่งอาจใช้วิธีดังต่อไปนี้นะครับวิธีแรกเลยก็คือล้างหน้าและทำความสะอาดดวงตาด้วยน้ำสะอาดนะครับเพื่อชะล้างสิ่งสกปรกและสารก่อภูมิแพ้ที่หลงเหลืออยู่บริเวณผิวหนังรอบดวงตาและโคนขนตานะครับโดยผู้ที่มีอาการภูมิแพ้นะครับขึ้นตาควรลองใช้น้ำเย็นทำความสะอาดจะช่วยลดอาการระคายเคืองได้ดีนั่นเองครับ วิธีต่อมานะครับก็คือการประคบดวงตานั่นเองครับหากมีอาการเปลือกตาอักเสบนะครับตากุ้งยิงและคาลาเซียนควรใช้ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นประคบดวงตานะครับเพื่อลดอาการบวมแดงที่เปลือกตาส่วนผู้ที่มีอาการภูมิแพ้ขึ้นตานะครับอาจประคบเย็นด้วยผ้าขนหนูชุบน้ำเย็นหรือถุงชานะครับเพื่อลดอาการคันบวมครับสามนะครับงดแต่งหน้าบริเวณดวงตาและงดสวมคอนแทคเลนส์จนกว่าอาการจะหายดีนั่นเองนะครับสี่นะครับใช้ยาหยอดตาหรือน้ำตาเทียมหากมีอาการตาแห้งครับหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับสารก่อภูมิแพ้เช่นหากต้องออกไปข้างนอกบ้านนะครับควรสวมแว่นตาป้องกันฝุ่นละอองเข้าตาและทำความสะอาดบ้านเป็นประจำนะครับโดยเฉพาะห้องนอนเพื่อไม่ให้เป็นที่สะสมของฝุ่นนั่นเองครับและอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ หมั่นทำความสะอาดหมอน ผ้าเช็ดตัว และผ้าเช็ดหน้านะครับ รวมทั้งไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวนะครับ เช่น เครื่องสำอาง ยาหยอดตา และผ้าเช็ดหน้าร่วมกับผู้อื่นครับ หากดูแลตนเองด้วยวิธีข้างต้นแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น หรืออาการแย่ลงกว่าเดิมนะครับ ควรไปพบแพทย์เพื่อตรวจและรับการรักษาอย่างเหมาะสม หากมีอาการติดเชื้อแบคทีเรียบริเวณดวงตานะครับ แพทย์อาจใช้ยาปฏิชีวนะหยอดตา ขี้ผึ้ง หรือยาชนิดรับประทานเพื่อรักษาอาการ และในบางกรณีนะครับ อาจให้ยาสเตียรอยด์ขึ้นอยู่กับสาเหตุและความรุนแรงของอาการครับ คุณผู้ฟังครับ เปลือกตาบวมนั้นเกิดได้จากหลายสาเหตุ โดยส่วนมากนะครับ มักดีขึ้นในเวลาไม่นานนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ หากเปลือกตาบวม และมีอาการอื่นร่วมด้วย เช่น เจ็บตา ตามัว มองเห็นจุดเล็กๆลอยผ่านไปมา รู้สึกเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าตา ปวดตา และไม่สามารถกรอกตาได้ ควรไปพบแพทย์ทันทีนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลและบทความสุขภาพดีจากเว็บไซต์ พบแพทย์ ดอท คอม ครับ
อย่าให้ฉันรั้งเธอไว้เลย จากตรงนี้ยังอีกไกล ยังมีฝันที่เธอต้องไขว่ ต้องคว้า อย่าจมอยู่กับฉันเลย จากตรงนี้ไม่มีฉัน มันคงดีกว่า แล้ววันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉันจะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ อืม ต่างคนก็รู้ เรารู้ดี คนคนนี้มีไม่พอ ที่จะทำให้เธอเป็นสุขอย่างนั้น เธอควรได้เจอทางที่ดี วันพรุ่งนี้เธอต้องเจอคนที่ ดีกว่า แล้ววันนี้ฉันเดินมาส่ง ด้วยน้ำตาฉันเดินมาส่ง ให้เธอเจอทางที่ดี ฉันจะคอยมองจากตรงนี้แหละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหน อย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ แค่ขอให้เธอไปได้ดีกับทางของเธอ ให้ได้เจอกับสิ่งที่เธอ เคยฝันโอ้ ฉันคนนี้มีไม่พอที่จะพาเธอไปตรงนั้น ฉันจะยอมปล่อยไป ไม่เป็นไร อย่าห่วงละที่เธอเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตา ฉันไม่ได้ร้องไห้ อย่ามองกลับมาอย่าห่วงว่าฉัน จะเสียใจ ที่ผ่านมาได้รักกัน เท่านั้นก็ดีแค่ไหนอย่ากังวลฉันไม่เป็นไร แค่คอยเธอไปได้ดีกับทางของเธอ ทางของเธอ โอ้
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราใกล้จะหมดลงแล้วนะครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับและสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเรามีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเราเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปนหนึ่ หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศูนย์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  หรือที่ทางอีเมลนะครับ วี โอ พี แอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ และช่องทางใหม่ของเรานะครับ ก็คือทาง ไลน์ Official ที่ แอท voice of peace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ คุณผู้ฟัง วันนี้ขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่าน ด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่า เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ทวงอยู่ และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เรายังคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทน ในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเรา โดยจับตามองที่พระเยซูผู้บุกเบิกความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ สำหรับวันนี้ผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนแล้วละครับ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
อยากให้ชีวิตนี้เป็นของพระองค์เท่านั้น อยากจะให้ความฝันสอดคล้องในน้ำพระทัย ให้เข้าไว้ต่อเสียงพระองค์ ให้มันคงในทุกเส้นทาง ไม่ห่างเหินไปจากพระองค์ โปรดทรงนำชีวิตในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระองค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน โปรดทรงนำชีวิต ในทุกทางที่ก้าวไป อย่าให้ข้าหวั่นไหว ให้ข้าเข้าใกล้พระ องค์ ให้ความหวังเต็มล้นหัวใจ อบอุ่นในความรักพระองค์ จากวันนี้และตลอดไป ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ข้าอยากใกล้ชิดพระองค์ มากยิ่งขึ้นทุกวันสนิทอยู่ในพระทัยพระองค์ ข้าอยากจะรักพระองค์ ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน ใกล้ชิดพระองค์กว่าเดิมทุกๆวัน